สวัสดีค่ะทุกคน ในวันนี้นะคะ เราก็มีซีรีส์จีนอีกเรื่องหนึ่งมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จัก นั่นก็คือเรื่องกาลครั้งหนึ่งของหัวใจ เป็นเรื่องราวของเหยียนหนิง นักร้องสาวสวยพูดไม่เก่ง กับเสิ่นจื๋อโจว ผู้กำกับหนุ่มสุดหล่อ ด้วยนางเอกของเรานะคะ เธอก็แอบรักพระเอกมานานแล้ว และเลือกที่จะลบความรู้สึกที่มีต่อพระเอกออกไป เพราะถูกเขาปฏิเสธ ส่วนพระเอกนั้น เขาเองก็ชอบนางเอกเหมือนกัน แต่เพราะกลัวเสียเพื่อน ก็เลยหนีความรู้สึกของตัวเอง ในวันนี้นางเอกชนะรางวัลเกี่ยวกับการร้องเพลง ด้วยความดีใจเธอจึงอยากสารภาพรักกับพระเอก แต่เธอกลับถูกเขาปฏิเสธด้วยถ้อยคำเหยียดหยาม เขาบอกเธอว่า ระหว่างเราเป็นได้แค่เพื่อนกันเท่านั้น แถมพระเอกยังพาแฟนตัวจริงของเขามาเย้ยนางเอกด้วย และหลังพระเอกไปไม่นาน นักข่าวที่รอสัมภาษณ์ เมื่อเห็นนางเอกก็พากันกลูเข้ามาขอสัมภาษณ์เธอ นางเอกร้องไห้ด้วยความเสียใจ พร้อมกับวิ่งหนีนักข่าวไปด้วย เธอแอบขึ้นไปบนรถของดาราคนหนึ่งที่มีชื่อว่ากู้หาน กู้หานจำนางเอกได้ว่าเธอเป็นนักร้อง เขาช่วยเบี่ยงเบนความสนใจของนักข่าวให้ ความเสียใจจากการที่ถูกพระเอกปฏิเสธความรักทำให้นางเอกตัดสินใจเข้ารับบำบัดทางจิต เพื่อลบเขาออกจากหัวใจ และบอกคนรอบตัวว่าเธอไม่ได้รักพระเอกแล้ว และอยากเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ ผู้จัดการถึงกับสำลักกาแฟ นางเอกเป็นดารา เธอจะมีความรักได้ยังไง เดี๋ยวก็เป็นข่าวหรอก ระหว่างนั้นทางเอเจนซี่ของนางเอกได้โทรมา เสนอให้เธอเข้าร่วมรายการของพระเอก เนื่องจากดาราที่ตอนแรกมีตารางเข้าร่วมบาดเจ็บที่ขา พระเอกนั้นเขาเป็นถึงผู้กำกับที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิง ขนาดผู้จัดการของกู้หานยังพยายามให้กู้หานสร้างมิตรภาพที่ดีกับพระเอกเพื่อประโยชน์การเล่นหนัง
顾寒年龄合适，也该找个女朋友了。蛮。
แต่กู้หานดูดื้อด้านไม่น้อย เขาไม่สนใจงานของพระเอก จนเมื่อนางเอกปรากฏตัวขึ้นและบอกว่า เธอคือนักแสดงหญิงที่จะเข้าร่วมรายการ Perfect Heartbeat ของพระเอก กู้หานถึงได้ยอมเปลี่ยนใจ รายการ Perfect Heartbeat เป็นรายการที่ตามหามิตรภาพและรักแท้ ดังนั้นพวกเขาต้องยืนยันว่าทั้งสองคนโสดจริงๆหรือเปล่า นางเอกกับกู้หานตอบพร้อมกันว่า โสดและยังไม่ได้ชอบใคร พระเอกนั่งฟังอยู่นิ่งๆ แต่ภายในใจของเขากลับร้อนรนไม่สบายใจ หลังคุยงานเสร็จ พระเอกจึงตามนางเอกมา เขาบอกให้เธอถอนตัวจากรายการ นางเอกกลับตอบว่าไม่ และเธอยังบอกเขาอีกว่า เธอจะจีบกู้หาน พระเอกถึงกับพูดไม่ออก ค่ำคืนนี้มีกินเลี้ยงความร่วมมือกัน ทุกคนมีความสุขมาก เว้นแต่พระเอก เขาดูกังวลและหน้าตึงตลอดเวลา ไม่นานพระเอกก็ได้รู้ข่าวว่า นางเอกเข้ารับการบำบัดทางจิตใจเพื่อลืมเขา แต่แทนที่เขาจะมีความสุข เขากลับหงุดหงิดเมื่อเห็นนางเอกพูดคุยกับกู้หานอย่างสนิทสนม พระเอกดื่มไวน์เข้าไปหลายแก้ว เมื่องานเลี้ยงจบลง ทุกคนต่างพากันกลับบ้าน กู้หานบอกนางเอกว่า เขาจะเป็นคนไปส่งเธอเอง นางเอกตอบตกลง แต่เธอขอกลับไปเอาของที่ห้องอาหารเมื่อครู่ เนื่องจากลืมไว้ นางเอกเห็นพระเอกเมาหลับ โดยมีบทของรายการ Perfect Heartbeat ปิดอยู่ครึ่งหน้า เธอจึงมองไปที่เขา นึกย้อนไปถึงอดีตช่วงเรียนมัธยม เธอจำได้ว่าวันนั้นฝนตกหนักมาก เธอกับเขาหลบฝนอยู่ที่ป้ายรถเมล์ แต่แล้วเมื่อนางเอกหันไปมองพระเอก กลับเห็นว่าเขาหายไป ทิ้งไว้เพียงร่มคันหนึ่งเท่านั้น นางเอกนึกว่าพระเอกทิ้งไว้ให้เธอ ดังนั้นเมื่อฝนซาได้เจอกับเขาอีกครั้ง เธอจึงเอาร่มไปคืน คงเพราะตอนนั้นเธอถึงได้ตกหลุมรักเขา แต่ตอนนี้ไม่แล้ว นางเอกไม่ได้ปลุกพระเอก เธอปล่อยเขาไว้แบบนั้น ด้านพระเอกเมื่อนางเอกเดินหนีไป เขาถึงได้ลืมตาขึ้น พระเอกกลับมาที่บ้าน โทรขอบคุณเพื่อนที่แกล้งแสดงเป็นแฟนของเขา เพื่อนผู้หญิงคนนั้นไม่เข้าใจพระเอกเลย เธอดูออกว่าพระเอกชอบนางเอก แต่ทำไมเขาถึงได้ใจร้ายปฏิเสธนางเอกได้ลงคอ พระเอกนั้นตัวเขาก็ชอบนางเอกมานานแล้วเช่นกัน ครั้งนั้นเป็นเขาที่ดักรอ และตั้งใจทิ้งร่มไว้ให้นางเอกในวันฝนตก พระเอกยังคงเก็บร่มที่นางเอกนำมาคืนไว้ในกล่องอย่างดี วันต่อมาพระเอกนัดเจอกู้หาน เพราะอยากรู้ความรู้สึกของฝั่งนั้น กู้หานบอกอย่างตรงไปตรงมาว่าเขาชอบนางเอกและอยากให้พระเอกช่วยเขาสมหวังในความรัก วันถ่ายทำรายการ Perfect Heartbeat ได้มาถึง ทงอุยซินมาป่วนที่กองถ่าย เนื่องจากเธออยากร่วมรายการนี้มาก แต่ทางเอเจนซี่สั่งห้าม เพราะขาบาดเจ็บ เธอจึงมาขอร้องพระเอกแต่ไม่ได้ผล ระหว่างที่การถ่ายทำกำลังดำเนินไปอยู่นั้น ผู้เข้าร่วมรายการมีทั้งหมด 6 คน แบ่งเป็นชาย 3 หญิง 3 ฝ่ายหญิงนั้นต้องเลือกจับคู่กับฝ่ายชาย โดยการหยิบอุปกรณ์ที่เข้าคู่กับฝั่งนั้น และแน่นอนว่านางเอกได้คู่กับกู้หาน หลังพระเอกสั่งคัด กู้หานก็เข้าไปขอบคุณพระเอกที่ช่วยเขาจับคู่นางเอกได้สำเร็จ อุ๋ยซินก็พยายามตามเอาใจพระเอก หวังว่าจะได้งานจากเขา พระเอกจึงเดินหนีทั้งคู่เพราะรำคาญ นางเอกเดินตามพระเอกกับกู้หานไป แต่เมื่อเธอเดินผ่านอุยซิน ฝั่งนั้นล้ม ภาพที่เหมือนว่านางเอกผลักอุยซิน ถูกคนถ่ายไว้ได้ รายการกลับมาเริ่มถ่ายอีกครั้ง นางเอกกับกู้หานมาเดทด้วยการตีแบด เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ฝังใจนางเอกมาโดยตลอด นางเอกเคยชวนพระเอกตีแบดด้วยกันนับครั้งไม่ถ้วน แต่เขาก็ไม่เคยรับปากเธอเลยแม้แต่ครั้งเดียว นางเอกดูมีความสุขมากที่ได้ตีแบด แถมเธอยังตีเก่งมากอีกด้วย แม้แต่กู้หันยังสู้เธอไม่ได้ ความจริงแล้ว เหตุผลที่พระเอกไม่ได้ไปตีแบดกับนางเอกนั้น เป็นเพราะเขาตีไม่เป็น ทุกครั้งที่เขาปฏิเสธเธอ เธอก็มักไปฝึกกับเพื่อนคนอื่น เพื่อหวังว่าจะเก่งขึ้น หลังการถ่ายทำในวันนี้จบลง กู้หานอยากนัดเจอกับนางเอกนอกเวลา แต่พระเอกกลับเดินมาบอกว่าไม่ได้ รายการมีกฎห้ามพบกัน ระหว่างนั้นผู้จัดการของนางเอกก็เดินมาบอกนางเอกว่าเกิดเรื่องขึ้นแล้ว มีคนถ่ายภาพของนางเอกกับอุยซิน แล้วเอาไปลงในโลกอินเทอร์เน็ต ว่านางเอกรังแกอุยซิน พระเอกจึงต้องเป็นคนมาส่งนางเอกที่บ้านเพื่อหลบนักข่าว นางเอกนั้นเธอรู้สึกว่าตัวของเขาเหม็นมาก จึงบอกให้เขาขึ้นไปจัดการตัวเองที่ห้องเธอ นางเอกไล่ฉีดน้ำหอมปรับอากาศใส่พระเอก แถมยังไม่ยอมให้เขานั่งโซฟาบ้านเธออีกด้วย จากนั้นก็ไล่พระเอกกลับบ้านไปด้วยท่าทีเย็นชา